สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็มาพบกับลูกสาวคนเล็กบ้านสมเด็จอีกแล้วนะคะวันนี้หนูก็มีพระมาแนะนำให้คุณผู้ชมเลือกชมเลือกดูกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครสนใจปิดพระนะคะก็สามารถแอด LINE ID 0971397307 ได้เลยค่ะหรือว่าโทรก็ 0971397307 เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่านนะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่องค์แรกกันเลยเนาะนี่ค่ะองค์ที่1นะคะองค์นี้องค์ที่1นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกท่านนะด้านหน้ามีตะกรุดแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะองค์ที่1นะคะนี่นะคะมวลสารก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกท่านนะนี่ค่ะจะประมาณนี้เลยนะคะองค์นี้องค์ที่1นะคะปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ2องค์500นะคะทุกท่านนะผ่านนะคะองค์ที่1นะต่อมาค่ะองค์ที่2นะคะเป็นสมเด็จปกโพเกตบัวตูมแบบนี้เลยนะคะด้านหลังก็มวลสารดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะด้านหน้าก็สวยค่ะเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะองค์ที่2นะคะองค์นี้นะมาค่ะนี่นะคะองค์ที่2นะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมองค์นี้องค์ที่2นะคะปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ2องค์500นะคะท่านผู้ชมนะผ่านนะคะองค์ที่2นะต่อมาค่ะเป็นองค์ที่3นะคะองค์นี้นะนี่ค่ะสมเด็จโตนะคะเนื้อดำๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะคะท่านผู้ชมนะนี่ค่ะเพิ่งเคยมีนะคะองค์นี้องค์แรกในช่องนะคะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะสมเด็จโตนะคะเพิ่งได้มานะคะองค์แรกในช่องเลยนะคะองค์นี้องค์ที่3นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้องค์ที่3นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะ ผ่านนะคะ องค์ที่3นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่4นะคะ องค์ที่4นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะเนาะ ด้านหลังมีตราครุฑแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ นี่ค่ะ องค์ที่4 เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมนะ องค์นี้ก็องค์ที่4นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่4นะต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่5นะคะ องค์ที่5องค์นี้นะ เป็นสมเด็จขาโตะพุทธซ้อนแบบนี้เลยนะคะ มวลสารก็ค่อนข้างดีนะคะ ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะ องค์นี้องค์ที่5เนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่5นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่5นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่6นะคะ องค์ที่6นี้สมเด็จทรงไกเซยแบบยังไม่ได้ตัดแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีตะกรุดแบบนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชมนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่6นะคะ องค์ที่6นะ มาค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะเป็นด้านหลังนะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่6นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500ค่ะ ผ่านนะคะ องค์ที่6นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่7นะคะ องค์นี้สมเด็จโตแบบนี้เลยนะคะ เนื้อมวลสารดีๆ ดูเก่ามากเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ องค์นี้องค์ที่7นะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ ดูที่มวลสารก็ดูเก่ามากๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่7นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่7นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่8นะคะ องค์นี้นะ นี่ค่ะ เป็นสมเด็จ2หน้าแบบนี้นะคะ มีตะกรุดทั้ง2ด้านเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ องค์ที่8นะคะ องค์นี้เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ นี่นะคะ อีกด้านก็เหมือนกันเลยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่8นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่8นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่9นะคะ องค์ที่9นะ นี่ค่ะ ด้านหน้ามีตะกรุดแบบนี้เลยนะคะ มีสมเด็จ2ด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่มีตะกรุดเนาะ องค์นี้องค์ที่9นะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ นี่นะคะ องค์ที่9นะ นี่ค่ะด้านหลังนะ อันนี้คือด้านหลังนะคะท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่9นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2 องค์500นะคะ ท่านผู้ชมนะ องค์นี้องค์ที่9นะคะ ถ้าดูไม่ชัดสามารถแอดไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ องค์นี้นะคะ องค์ต่อไปคือองค์ที่10นะคะ องค์ที่10นะ ด้านหลังเป็นตราครุฑแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะ องค์ที่10นะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้คือองค์ที่10นะคะ นี่ค่ะด้านหลัง ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่10นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2 องค์500นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่10นะ ต่อมาค่ะเป็นองค์ที่11นะคะ องค์ที่11นะคะ องค์นี้นะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อโลหะเช่นเดียวกันนะคะ สมเด็จขาโตะแบบนี้ด้านหลังมีชฎานะคะ องค์ที่11เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ นี่นะคะ องค์นี้องค์ที่11นะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่11นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2 องค์500นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่11นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่12นะคะ 12นะคะ นี่ค่ะ สมเด็จโตแบบนี้เลยนะคะ เนื้อโลหะเช่นเดียวกันนะคะ ทุกท่านนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่12นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นด้านหลังนะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่ 12 นะคะ ปิดที่ 300 บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ 2 องค์ 500 นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่ 12 นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่ 13 นะคะ องค์ที่ 13 นะคะ สมเด็จไกรเซอร์ 2 หน้าแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้มีกรอบขออนุญาตปิดที่ 400 บาทนะคะ 400 บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่ 13 นะคะ นี่นะคะ สมเด็จทรงไกเซอร์เนาะ องค์ที่ 13 นะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่ 13 นะคะ ปิดที่ 300 บาทส่ง เอ้ย 400 บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ ขออภัยนะคะ ท่านผู้ชมนะ 400 บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ เพราะว่ามีกรอบนะคะ ท่านผู้ชมนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาส่ององค์ต่อไปกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 14 นะคะ 14 นะคะ สมเด็จโตองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ องค์ใหญ่แบบนี้ก็ขออนุญาตปิดที่ 400 บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่ 14 นะคะ นี่นะคะเป็นด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ นี่นะคะ องค์นี้คือองค์ที่ 14 นะคะ ปิดที่ 400 บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ 2 องค์ไม่มีโปรโมชั่น 2 องค์นะคะ ท่านผู้ชมขอโทษขออภัยด้วยนะคะ องค์นี้องค์ละ 400 นะคะ ปิดที่ 400 บาทส่งฟรีค่ะ มีเก็บปลายทางนะคะ ผ่านนะคะองค์ที่14นะต่อมาค่ะเป็นองค์ที่15นะคะ15นะคะสมเด็จทรงไกเซอร์องค์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะองค์ใหญ่แบบนี้ก็ขออนุญาตปิดที่400บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะองค์ที่15นะคะองค์นี้นะ มาค่ะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่15นะคะ ถ้าเบลอขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ นี่นะคะเป็นด้านหลังองค์ที่15นะคะท่านผู้ชมนะองค์นี้องค์ที่15นะคะปิดที่300บาทเอ้ย400บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะทุกท่านนะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะองค์นี้ก็องค์ที่15นะคะเป็นองค์สุดท้ายนะคะคุณผู้ชมนะค่ะถ้าใครสนใจปิดพระนะคะก็สามารถแอด LINE ID 0971397307 นะคะหรือว่าโทร 0971397307 ได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะแอดไลน์มาแล้วก็พิมพ์องค์ที่อยากได้เนาะองค์ไหนนะคะเดี๋ยวหนูส่งรูปให้ดูแน่นอนนะคะท่านผู้ชมนะค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมจนจบนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ